Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And
สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ผมก็จะมารีวิววิธีการเปลี่ยนหลอดไฟนะครับ ไม่ใช่หลอดไฟหรอกที่จริงมันคือโคมไฟนะครับโคมไฟเลี้ยวของzoomerX มันชอบหักเนาะอย่างของผมหัก3อันเลยนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือเปลี่ยนเสร็จแล้วให้ดูตอนเสร็จก่อนนะครับท่านผู้ชมทีนี้จะมารีวิวดูนะครับว่าไฟเลี้ยวที่ผมซื้อมาใหม่เนี่ยซื้อมาจาก Lazada เนี่ยอันละเท่าไหร่แล้วก็วิธีการเปลี่ยนอย่างไรแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ในการเปลี่ยนมีอะไรบ้างนะครับ สำหรับราคาไฟเลี้ยวตัวนี้นะครับผมซื้อมาที่ Lazada เนาะสั่งมาจากเน็ตนะครับอันละ35บาทนะครับท่านผู้ชมถูกมากผมสั่งซื้อมา4อันผมใส่ไปแล้ว3อันเพราะมันหัก3อันเหลืออยู่อันหนึ่ง อันละ35บาทรวมค่าส่งนะครับ4อันอยู่ที่178บาทนะทั้งหมดของผม นะครับ ทีนี้มาดูอุปกรณ์ว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับอุปกรณ์ของเราก็จะมีนี่ประแจเบอร์10นะครับท่านผู้ชมจากนั้นก็ไขควงนะครับแล้วก็6เหลี่ยม5มิลนะครับนี่6เหลี่ยม5มิล พวกนี้คืออุปกรณ์เสริมที่ผมเอามาใช้นะครับส่วนเนื้อหารายละเอียดเข้าไปดูในคลิปกันนะครับมีทั้งการเปลี่ยนด้านหลังด้านหน้านะครับมีหมดเลยโอเคไปดูเนื้อหากันนะครับไป ถอดอันดับแรกเราก็ต้องถอดน็อตตัวนี้นะครับ น็อตที่แก้ม1 2ซึ่งมันถอดไปยากครับตัวนี้ส่วนตัวที่3อยู่ด้านล่างนะครับนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมตรงนี้อันนี้ถอดค่อนข้างจะยากต้องใช้แรงนิดหนึ่ง ประแจที่ใช้ถอดก็คือ6เหลี่ยมนะครับ6เหลี่ยมเบอร์5มิลนะครับตอนนี้เราถอดน็อตออกหมดแล้วทีนี้เราก็เอาหน้ากากของมันออกมา ค่อยๆขยับมานะครับนี่นะครับ ชุดหน้ากากก็จะออกมาแบบนี้ นี่นะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ถอดหน้ากากออกมาแล้วสิ่งแรกที่เราต้องทำเลยนะครับก็คือปลดสายตัวนี้นะครับท่านผู้ชมปลดออกแล้วก็ดูดีๆนะว่ามันสีอะไร ปลดออกนะครับทั้งสองอันอย่างนี้จากนั้นก็หมุนน็อตตัวนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมเป็นน็อตที่ยึดโคมไฟเลี้ยวของเราครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับโดยใช้ประแจเบอร์10นะครับท่านผู้ชมตัวนี้ก็คือประแจเบอร์10 <laughs> ซ่อมครับ หมุนออกหมุนออกนะครับท่านผู้ชม หมุนออกหมุนออกมานี่อันนี้ก็จะเป็นน็อตตัวเมียจากนั้นเราก็ดึงออก นี่นะครับมันก็จะออก ไล่สายออกหน่อยเนี่ยอันนี้คือตัวล็อก ดูวิธีพับเขาไว้นะครับ มันต้องมาลอดตัวนี้นะ นะครับจากนั้นก็ดึงออกเลย เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้โคมไฟที่พังของเราก็ออกมาแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเปลี่ยนหลอดไฟช่วงประกอบเสร็จค่อยเปลี่ยนก็ได้นะครับเพราะว่าโคมไฟตัวนี้มันอยู่ด้านนอกแล้วไม่เกี่ยวแล้ว อย่างนี้นะครับจากนั้นก็เอาอันใหม่เข้ามาไว้ก่อน รอยรูด้านบนนะครับมันจะมี2รูด้านบนด้านบนจะเป็นรูสาย ส่วนด้านล่างจะเป็นรูที่ สวมน็อตอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมมันจะมี2รูอย่างนี้ เข้าไปจากนั้นก็ใช้น็อตล็อกนะครับ น็อตล็อกตรงนี้โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตล็อกก่อนแล้วก็ไล่สาย นะครับตัวนี้เราใส่ของใหม่เข้าไปแล้วนะครับนี่นะครับท่านผู้ชมแต่ผมยังไม่ได้ขันแน่นนะน็อตตัวนี้ยังไม่ได้ขันแน่นขันแค่พอตึงๆแล้วก็ประกอบสายนี้เข้าไปนะครับสีส้มผมจะแทนสีเขียวเข้มนะครับแล้วก็สีดำจะแทนกับสีฟ้าเนี่ยอย่างนี้เดี๋ยวทีนี้เรามาเทสดูก่อนว่ามันจะติดหรือเปล่า เดี๋ยวบิดกุญแจดูก่อน ติดนะครับท่านผู้ชมแต่หลอดตัวนี้ยังเป็นหลอดเก่าอยู่ เห็นไหม ติดนะครับเรียบร้อยไฟเลี้ยวซ้ายของเรา ปิดก่อน ทีนี้ไปทำฝั่งขวานะครับฝั่งอีกฝั่งหนึ่งทำเหมือนกันเลยนะครับขันน็อตตัวนี้ออกแล้วก็ดึงสายนะครับโอเคทำเหมือนกัน ตอนนี้ฝั่งขวาของเราก็ทำการประกอบเข้าไปเรียบร้อยนะครับขันน็อตเรียบร้อยอันนี้คือไฟเลี้ยวตัวใหม่แล้วนะครับท่านผู้ชมเป็นโคมตัวใหม่ เราก็ไล่สายมานะครับนี่ สายสีส้มก็คู่กับสีส้มนะครับสีดำคู่กับสีเขียวเข้มนะครับฝั่งนี้แล้วก็ทำการประกอบหน้ากากของเราเข้าไปเหมือนเดิมนะครับน็อต3ตัวเหมือนเดิมเลยโอเคเดี๋ยวผมประกอบก่อนอ่ะยังไม่ได้เทสเลย เดี๋ยวเทสดูหน่อย ไฟเลี้ยวขวา เฮ้ยนี่นะครับท่านผู้ชมติดแล้วแต่ยังเป็นอันนี้ยังเป็นหลอดที่เขาแถมมาเราไม่ใช้เราจะเอาหลอดเก่าของเราใส่เข้าไป เราจะเอาของแท้ที่ติดมากับรถใส่เข้าไปแทนโอเคเดี๋ยวประกอบก่อนใส่ที่หลังได้นี่ไม่ยากโอเคประกอบก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับทีนี้เราจะเปลี่ยนหลอดไฟนะเราจะเอาหลอดไฟเดิมที่ติดมากับรถเนี่ยมาใส่ตัวนี้นะครับตัวนี้คือตัวโคมไฟที่เราซื้อมาใหม่เนาะ วิธีการถอดนะครับท่านผู้ชมก็ไปดูด้านหลังนะครับด้านหลังของ โคมไฟเลี้ยวมันจะมีรูน็อตอยู่นะครับเป็นน็อตตัวนี้นะครับท่านผู้ชมใช้ไขควงนะครับที่มากับรถเหมือนเดิมนะครับไขหมุนซ้ายออกมานะครับ หลังจากนั้นก็สามารถถอดได้นี่อันนี้ผมเพิ่งถอด นี่นะครับออกมาแล้วนะครับ ฝั่งตัวแท้เราอยู่นี่ทีนี้มาดูฝั่งนี้นะครับวิธีถอดก็เหมือนเดิมนะครับด้านหลังจะมีรูน็อตนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมใช้ไขควงไข นะครับแล้วก็ดึงออกมาข้างนอกนะครับมันจะมีสลักอยู่ตรงนี้นิดนึงนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าของที่เราซื้อมาใหม่เนี่ยมันจะไม่มีซีลเนาะ ส่วน ของที่ติดมากับรถจะมีซีลให้นะครับ มันก็จะแตกต่างเนาะถึงว่าราคามันถูก ส่วนในตัว <laughs> คนละเรื่องกันเลยนะครับท่านผู้ชมดู อันนี้คือที่ซื้อมา อันนี้คือของแท้ที่ติดมากับรถนะ <laughs> แค่ไอตัวรับหัวเทียนก็ ตัวรับหลอดไฟก็คนละอย่างกันแล้วเนาะก็อย่างว่านะครับเนาะตามราคา โอเคจากนั้นเราก็ หมุนนะครับ หมุนก็กดเหมือนเดิมหมุนซ้าย ดึงออกมานี่นะครับ เอาออกไป ใส่ของใหม่เข้าไป วิธีใส่ก็เสียบ กดเข้าไป แล้วก็หมุนขวา มันจะมีสลักอยู่ กดเข้าไปแล้วก็หมุนขวา นี่นะครับตอนนี้ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมทีนี้เทสดูหน่อย เอ้ยติดนะครับ โอเคติดอ่ะ นี่นะครับหลังจากใส่แล้วเราก็ขันน็อตให้แน่นเหมือนเดิม โอเคเรียบร้อย เราก็จะได้ โคมไฟเลี้ยวใหม่โดยที่หลอดไฟข้างในก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับจะเป็นหลอดที่มากับรถนะครับ ส่วนหลอดที่เขาแถมมาเราไม่ใช้ เราก็เก็บไว้ที่นี่ โอเค ทีนี้มาทำฝั่งนี้เหมือนเดิมเลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับเราเปลี่ยนหลอดเรียบร้อยแล้วขันน็อตเรียบร้อยทีนี้เทสดูหน่อยนะครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็โอเคนะครับเรียบร้อยด้านหน้าเสร็จแล้วนะครับทั้งสองอันทีนี้เราไปเปลี่ยนข้างหลังนะครับท่านผู้ชม คือข้างหลังมันหักไปอันนึงแล้วก็เอาไปอันนึง อันไหนก็ได้นะครับใช้ด้วยกันได้หมดหน้าหลังของ zoomerX โอเคเดี๋ยวเราเริ่มลงมือด้านหลังกันนะครับทีนี้ นะครับวิธีการเปลี่ยนโคมไฟเลี้ยวzoomerX นะครับที่มันหักด้านหลังนะครับท่านผู้ชมนี่มันหักเราจะเปลี่ยนอันใหม่เข้าไปที่เราซื้อเข้ามานะครับ อันนี้ซื้อของปลอมเนาะ <laughs> ราคามันก็ถูกนะครับ50กว่าบาท โอเคเราต้องเปิดเบาะหลังก่อนนะครับ สวิงขึ้นอย่างนี้จากนั้นก็ขันน็อตทั้งหมด6ตัวนะครับน็อตตรงไหนบ้าง1 2 3 4 5 6จากนั้นก็ดึงออกเลยนะครับ ปิ๊งอย่างนี้นี่หลังจากดึงออกก็จะเป็นอย่างนี้ ดึงออกทำไมดึงออกนี่นะครับไฟเลี้ยวขั้วไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้เพราะว่า ตัวใหม่เราก็มีขั้วมาให้นะครับท่านผู้ชมจากนั้นเราก็ขันน็อต ซึ่งน็อตมันจะอยู่ด้านหลังนี่นะครับท่านผู้ชมเป็นน็อตเบอร์10แล้วก็ใช้ประแจขันเข้าไปซึ่งจับดูมันจะโดนนะครับแต่ไม่สามารถถ่ายให้เห็นได้เดี๋ยวผมเอากล้องเข้าไป นี่นะครับน็อตอยู่ตรงนี้ มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ ตรงนี้เดี๋ยวเราขันเข้าไป นี่นะครับเบอร์10เบอร์10นะครับท่านผู้ชมประแจเราก็จะใช้3อันนะครับท่านผู้ชม มีประแจเบอร์10แล้วก็ไขควงแล้วก็6เหลี่ยม5มิล ในการเปลี่ยนไฟเลี้ยวทั้งหน้าทั้งหลัง นะเขาใช้2มือนะครับ นี่นะครับเราก็ปลดสายนะครับท่านผู้ชมนี่สายสีเขียวกับสายสีส้มโดนปลดออกแล้วทีนี้เราก็จะเอาไฟเลี้ยวออกนะครับ น็อตเมื่อกี้ผมขันออกแล้วนะ เดี๋ยวผมเอาใช้มือหมุนได้แล้วเพราะประแจผมนำไปแล้ว น็อตออกมาแล้วนะครับเป็นน็อตตัวเมียฝั่งนี้เราก็ดึงออกมาเลยนะครับท่านผู้ชม ดึงออกมา นี่นะครับเรียบร้อย ออกแล้ว ทีนี้ก็เอาอันใหม่ใส่เข้าไป ทีนี้มีปัญหานะครับสำหรับใครที่สอดสายไฟเข้าไปตรงนี้แล้ว ทีนี้มันแหย่ขึ้นมาด้านบนไม่ได้นะครับเพราะมันติดนู่นติดนี่ต้องขันน็อตอีกเยอะใช่ไหมผมมีวิธีการมาแก้นะครับท่านผู้ชม วิธีการก็จะมีรูอยู่เล็กๆนี่นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมมองไปจะเห็นรู เห็นไหมเห็นแสงสว่างไหมเราจะเอาหลอดนี้จิ้มเข้าไปเลยนะครับ นะครับจิ้มให้มันลอดมาอย่างนี้ จากนั้นท่านผู้ชมก็เอาสายไฟเนี่ยสอดเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ลนด้วยไฟแช็กนี่เตรียมมาแล้วโอเคขออนุญาตใช้2มือก่อนนะครับ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับนี่หลนๆให้มัน กะว่าเอาอยู่เอาทีนี้ก็ดึงขึ้นไปค่อยๆดึงขึ้นไป นี่นะครับมาแล้วเห็นไหม โอเคใช้วิธีนี้นะครับโอ้ ผมลืมลอดตรงนี้ก่อนโอ้โหไม่น่าพลาดเลย เอาใหม่ ลืมลอดเข้าไปตรงนี้ก่อน ที่จริงต้องเอาสายไฟลอดเข้าไปตรงนี้ก่อนโอเค ตอนนี้เราลอดไปแล้วนะครับสายนี้ลอดมานี้แล้วแล้วก็เอาไปใส่กับหลอดแล้วก็ล็อกไว้ด้วยการเผาเมื่อกี้เนาะดึงขึ้นไปครับทีนี้ดูซิว่ามันจะขึ้นไหม นี่นะครับมาแล้วนะครับท่านผู้ชมอุ้ยมันจะหลุด ค่อยๆทำโอเคจับได้อย่างนี้แล้วก็เสร็จเราโอเค ทีนี้ก็ไปใส่น็อตข้างล่างนะครับท่านผู้ชม นี่ลักษณะก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ข้างบนก็หมดแล้วเหลือแค่ต่อสายไฟเข้า ส่วนด้านล่างเราก็ขันน็อตของเราเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับเราประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับโดยที่สายสีส้มก็เสียบเข้าไปที่สายสีส้มสายสีดำนะครับเข้าเสียบเข้าไปที่สายสีเขียวนี่นะครับก็จะเป็นคู่กันอย่างนี้แล้วก็เก็บสายเข้าไปหน่อย เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็เอาฝามาครอบ แต่ก่อนที่จะครอบเดี๋ยวเราเทสดูก่อนนะครับเพื่อความ ชัวร์ว่ามันติดหรือเปล่า พร้อมกัน1 2เฮ้ย นี่นะครับท่านผู้ชมเรียบร้อยแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากได้หลอดตัวใหม่ที่อยู่ในนี้เพราะว่าหลอดของผมยังไม่ได้ขาดนะมันเป็นหลอดแท้เนาะที่ติดมากับรถเราก็ถอดออกสลับกันได้นะครับโดยที่รูถอดก็อยู่ด้านหลังเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกัน ถอดได้เหมือนกับข้างหน้าเลยนะครับท่านผู้ชม ฝานี้เข้าไปเหมือนเดิมนะครับทีนี้ เก็บงานแล้วเสร็จแล้ว แล้วก็ขันน็อตเหมือนเดิม1 2 3 4 5 6เนี่ยเราเตรียมน็อตไว้แล้ว